สวัสดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้ค่ะนิมจะพามาทำขนมชื่อเมนูช็อกโกแลตดอกไม้ค่ะแม้ก็คือเป็นการทำช็อกโกแลตนะคะ ให้เป็นรูปดอกไม้แล้วก็เพื่อมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่นะคะทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้วิธีการทำแล้วมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูช็อกโกแลตดอกไม้กันเลยค่ะ เมนูนี้ง่ายแสนง่ายนะคะ แต่ว่ารับรองว่าอร่อยถ้าเกิดใครชอบทาน white chocolate ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ นิมก็นำตัว white chocolate ค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นแบบเหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีแบบแท่งใช้แบบแท่งก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ อันนี้ก็นิมเข้าเวฟประมาณ 20 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็นำออกมาคนแค่นั้นนะคะ จากนั้นค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นพิมพ์ดอกไม้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเป็นพิมพ์รูปดอกมะลิหรือดอกอื่นๆเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะคะ ก็ หยอดช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ หรือว่าบางทีค่ะ ใครจะประยุกต์ใส่แบบพวกเกล็ดน้ำตาลสีๆลงไปก่อนก็ได้ เวลาทำมันก็จะกรุบๆหน่อยนะคะ จะเริ่มหยอดทีละอันเนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะ 1 อัน เขย่านิดนึง เพื่อให้มันลงล็อกพอดี นะคะ หรือช่วงนี้ใครจะใช้เป็นถุงบีบก็ได้นะคะ ก็คือแบบหยอดลงไปทีละอันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอดีปริมาณไม่เยอะนิมก็เลยใช้ช้อนละกัน ที่สอง มีอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือเราสามารถทำเป็นดอกไม้สองสีก็ได้ค่ะ ก็คือหยอดชั้นแรกแล้วรอให้แข็งก่อน แล้วก็ค่อยหยอดอีกสีหนึ่งชั้นที่2ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราแบบอยากให้มันเหมือนดอกมะลิมากๆเลย ก็เลยใช้เป็นสีขาวละกัน เขย่า โอเคค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ นิมก็จะนำตัวนี้ค่ะ ไปเข้าช่องฟรีซค่ะ ประมาณ 10 นาที แต่ว่า ก่อนถึง 10 นาทีค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เราจะต้อง เสียบไม้นะคะ เพราะว่าถ้าแข็งไปแล้วจะเสียบไม้ไม่ลงค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าประมาณ 2-3 นาทีก่อนเสียบไม้ แล้วก็เข้าต่ออีกประมาณ 5-7 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะแล้วระหว่างรอในตัวของช็อกโกแลตแข็งนะคะ เราก็จะมาทำใบกันค่ะ เพราะว่าดอกไม้ก็ต้องมีใบไม้ใช่ไหมตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวฟองดองน้ำตาลฟองดองนะคะ จริงๆหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ในตามห้างสรรพสินค้าก็มีขายแล้วนะคะ ถ้าหาเป็นสีเขียวไม่ได้จริงๆค่ะ ก็ใช้สีขาวนั่นแหละนะคะ แล้วก็เอามาผสมสีผสมอาหารสีเขียว ก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ข้อควรระวังของการใช้แป้งเขาเรียกน้ำตาลฟองดองตัวนี้ค่ะ คือห้ามโดนอากาศนานๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะแข็งตัวแล้วก็แบบปั้นไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะนิมก็จะใช้ ในการกลิ้งแล้วก็กดทำใบนะคะ ต้องนวดเขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะเป็นไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วก็กลิ้งค่ะ ใบไม้เราก็ต้องการความบางนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะดูแบบแข็งๆ ถ้าแป้งติดอะค่ะอาจจะต้องโรยเหมือนแป้งมันนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ยังพอได้อยู่ โอเคค่ะ พอได้ความหนาตามที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1 มิลประมาณนี้ค่ะ 1-2 มิลนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวกดค่ะรูปใบไม้ แต่ว่าถ้ากรณีใครหาตัวกดรูปใบไม้ไม่ได้จริงๆอะนะคะ ก็คือให้ใช้กระดาษค่ะวาดให้เป็นรูปใบไม้เลย แล้วก็เหมือนวาดเขาลงไปแล้วใช้กรรไกรตัด แต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้ามีใบไม้อย่างเงี้ยก็คือกดได้เลยนะคะ ก็กดลงไปเลยแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เรามี4ดอกเนาะ ก็เราจะทำใบเผื่อไว้นิดนึงก็ได้ เผื่ออันไหนเสีย นะคะ อุ้ย โอเค แค่นี้เองค่ะ ก็จะออกมาเป็นใบไม้แล้ว นะคะ ก็ดึงออก ตัวไหนไม่ออกเราก็ค่อยๆแกะเขานะคะ ส่วนที่เหลือเราอย่าเพิ่งรีบเอาไปเก็บนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องห่อนะคะ ตัวนี้ค่ะบางทีการเชื่อมตัว ไม้ป๊อปอะค่ะ มันจะไม่พอดีอาจจะต้องใช้ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมาเหมือนประสานกันนิดนึงนะคะ พอเราเสร็จแล้วรีบห่อเลยนะคะ เดี๋ยวแข็ง เก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ใบก็หน้าตาอาจจะไม่ค่อยเหมือนใบ เพราะว่าเห็นแต่ขอบๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องวาดลายเขา นะคะ ก็ทำแบนขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ แล้วก็ใบมันก็ต้องเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าอะไรแหลมๆวาดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็กรีดเขาลงไปค่ะ เหมือนแบบเป็นเส้นของใบค่ะ แล้วก็วาด เหมือนลายใบไม้อะค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็งอเขาไว้นิดนึง ให้เหมือนใบไม้จริงๆ ก็จะแบบงอๆหน่อย ประมาณนี้นะคะ โอเค ทำให้ดูอีกอันนึงเนาะ กรีดตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่เหมือนเส้นของ ใบไม้จริงๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย ก็วางไว้ นะคะ กรีดตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็เขียนใบ นี่นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นโค้งๆ เหมือนใบไม้จริงๆ ก็จะมีความงอๆหน่อย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนิมขออนุญาตไปทำให้เสร็จแล้วมาดูวิธีการประกอบร่างกันดีกว่า เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตัวไวท์ช็อกโกแลตเราแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนิมจะแกะออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย ก็ตอนนี้ใบเราก็แข็งแล้วเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องเชื่อมโดยการใช้อย่างที่นิ่มบอกค่ะ ตัวนี้มาเป็นตัวประสานนะคะ ก็คือระวังใบเขาประมาณนี้ งอออก ใบเขาจะเปราะบางนิดนึง ถ้ามันแข็งแล้วคือแข็งเลย นะ ฝากไว้ก่อน ก็คือปั้นกลมๆค่ะ นะคะ บันมานี้ลองฐาน ลองตัวใบอะค่ะ โอเค แล้วก็นำมาเสียบ ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มันเหนื่อยมาก เอาตัวนี้ เอาตัวใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบางทีอะค่ะ เราทำแล้วมันแข็งเกินนะคะ มันจะหักนะคะ ไม่เป็นไร เราลองอันใหม่ ขอวางไว้เลยดีกว่า ง่ายกว่า ก็คือต้องดุนหลังเขาด้วยนิดนึง นะคะ ใส่มาประมาณนี้ ตอนนี้มันยังไม่แข็งนะคะ เราต้องวางแนวนี้ให้เขาแข็งตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุด เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งเนาะ นะคะ ใส่ใบ คือของตัวที่เป็นใบค่ะ เขาจะแข็งแล้ว แต่ว่าตัวที่เราดึงออกมาใหม่เขาจะนิ่ม มันก็เลยจะยังไม่อยู่ค่ะ เราต้องทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งเลยค่ะ มันก็จะอยู่ตัวพอดี ค่ะ ขอทิ้งไว้ให้เขาแข็งตัวแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมาบีบใหม่ให้มันพอดีทรงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันค่ะ โอเคค่ะ ได้เวลาจัดเสิร์ฟกันแล้วนะคะ เสียบเข้าไปเลย ดูไกลๆก็คล้ายมะลิเหมือนกันนะคะ ทดแทนมะลิวันแม่ได้ ตัวใบมันถ้าต้องรอให้มันเย็น เอ้ย มันเขาเรียกอะไร รอให้มันมีโดนอากาศมันถึงแข็งนะคะ ตอนนี้อาจจะแบบนิ่มๆนิดนึง ไม่ต้องตกใจนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากได้เมนูน่ารักน่ารักแบบนี้ เก๋ๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามไปที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย